เชอแบบพาเนี่ย
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่
อัยู่กับช่อง
บ
SHERBET FUNNY วันนี้นะคะแม่อูนะคะ มีเกมมาให้พ่อเอ็มเฌอเบ็ทแล้วก็ออมเล็ตเล่นด้วย
เกมอะไรเนี่ย ยังไม่รู้ตัวเลย
ออมเล็ตรู้จักไหม ออมเล็ตรู้จักไหมเพราะ
รู้จัก
รู้จักอะไรอะ
ว่าออมเล็ตเห็นแล้ว
โยโย่โยโย่แหละเอ้ย
โยโย่แลนด์
โยโย่
เดี๋ยวก่อน
อะไรของเล่นอะไร
นี่ลาโตลาโต้นะลาโต้ลาโต้นะเล่นเป็นไหม
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เจ๊เป็น
มันเป็นเกมนะพ่อเอ็มเดี๋ยวแม่อูจะให้เล่นเกมแล้วแม่อูก็จะแจกของด้วยแต่ต้องเล่นให้ได้ด้วยนะ
หรอ ได้ได้แล้วจะพยายาม
เด็กๆเด็กๆเขาฝึกมาแล้วนะจ๊ะ
หรอ
ใช่
มันคืออะไรพ่อยังไม่รู้จักเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
ลาโต้ลาโต้ค่ะ
ลาเต้กาแฟตอนเช้า
ไม่ใช่
เอาเหรอ
พ่อเอ็
ลาโจ
มันคืออะไร
มก็
ลาโจ
ขอดูหน่อยได้ไหมเอาออกมาให้ดูหน่อย
อ่าอ่าอ่านี่นี่
ลาโจลาโจ
เอา
ลาโต้ลาโต้เล่นเป็นไหมเดี๋ยวแม่อูจะสาธิตให้ดูนะ
อันนี้คุ้นๆเหมือนของพ่อเอ็มเลย
ของพ่อเอ็มเอามาจากไหน
ไม่คนพี่แม่ ก็มีคน
ไม่รู้ว่ามีสองลูกเหมือนกัน
นี่นะแม่อูเล่นเป็นนะ
อ๋อมีสอตาเลยมี
โอ้หนีบ
เออ
ใครจะเล่นก่อนใครจะเล่นก่อน
สอตา หนู
อ่าต้อง
โอ้ยนี่คนเจอ
ต้องต้องโอน้อยออกก่อนเร็ว
โอนอยออกโอนอยออก
อะไร
โอ้ยอ๋อ
ออก
นะฮะ
ใครได้ใครได้
ได้คนแรก
ยิงยาวปักยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่ะ ใครได้ออมเล็ต
เย่
ออมเล็ตที่สอง
เหรอ อ่ะออมเล็ตเอาสีเขียวไปนี่นะเล่นนะนี่ทำงี้นะเดี๋ยวแม่อุสาธิตให้ดู นี่นะแม่อูจะเล่น
ไหน
นี่นะแม่อูเล่นมือเดียวนะแล้วก็ถ่ายไปด้วยอ่ะ
ดูอำเร็จดูอำเร็จ
แค่นี้เหรอ
เออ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 ประมาณนั้นแหละ
อ๋อต้องโยกอย่างนี้
ต้องโยกด้วยนะ อ่ะ
ต้องเต้นประกอบด้วยเหรอใครคนแรก
เต้นด้วยอ่ะ อ่ะพร้อมกันดิเล่นพร้อมกันค่ะ
พร้อมกันเหรอ
อ่ะเฌอเบ็ทเชียร์ใคร
ไม่เชียร์ใคร
เชียร์เชียร์
ยืนขึ้นยืนขึ้น
เชียร์ใครลูกยืนก่อน
เชียร์บ๊าบ๊า
เชียร์ป๊าป๊าเหรอหนึ่งสองสาม
บ๊าบ๊าชูชูบ๊าบ๊าชูชู
พ่อเอ็มเขายังไม่ได้ฝึกมาเลยนะ
เฮ้ยบ๊าบ๊าเก่งอ่ะ
อ้าวอ้าวป๊าป๊า ป๊าป๊าเก่ง เก่งอะไรลูกมั่วจะตายดูออมเล็ตนะ
นี่นี่ดู อ๋ออ๋อไม่แกหนู
นี่นี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะ
ไม่แกหนูยืมหนูพูดผิด
พ่อเอ็มแต่น้องเฌอเบ็ทเขาทำได้ด้วยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะ
มั่วแล้วดูออมเล็ตเก่งนะเห็นปะ
โอ้ย
พ่อเอ็มเราไปดูน้องเฌอเบ็ทดีกว่าเพราะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ยอม
ไม่เอาพ่อเอ็มต้องไปฝึกก่อน ไม่เอาเอ้ยได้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 ดูดิอ่ะต่อไป
โอ้ยยาก
มาแข่งกันดีกว่า
ก็ออมเล็ตได้ที่หนึ่ง
อ่ะน้องเชเบต
อ่ะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาแข่งกัน
น้องเชเบตถนัดมือซ้ายนะอ่ะน้องเชเบตสู้ๆเดี๋ยวให้มันนิ่งๆก่อนให้มันนิ่งๆก่อน
อ่ะสู้หนึ่งสอง อ่ะ
หนึ่งสอง
สองสาม เออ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 เอ้ยได้อ่ะ
อ๋อ น้องเชเบตไม่ได้อะดิ
เขาทำได้อยู่นะพ่อเอ็ม
เนี่ยมั่วมากเลยพันหมดแล้วเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ พ่อเอ็มเอาอันนี้นี่ไงพ่อเอ็ม
อันนี้มันแบบพันกันใกล้ๆต้องยาวๆ
พันกันก็ได้พันกันก็ได้ไม่เป็นไร
ดูนะดูนะ
เออออมเล็ตเก่งหน่อยนะคืนนี้อาจจะตะตะคิวขึ้นนะพ่อเอ็มอุ้ยดูออมเล็ตเก่งมากเลยอะ
เฮ้ยเอาเล็ตได้เหรอ
น้องเฌอเบ็ททำเร็วสู้ๆเฌอเบ็ท
เฮ้ยเต้น
ได้จังหวะขาไปอย่างงี้ตอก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 อ่ะเร็ว
สู้ๆเร็ว อ้าวออมเชอ
บาริเกงกองตะบันนั่งกองแกงลอง
เชอเบต
น้องเบ็ดไม่ใช่แล้วแหละลูก
เชอเบตไม่ใช่นะนั่นเฌอเบ็ทไม่มีของรางวัลนะแม่อูมีของรางวัลนะ
เฮ้ยมีของรางวัลด้วยน้องเบ็ดสู้ๆตั้งใจหน่อยเร็ว
ใช่ อ่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยเฮ้ยแต่ว่ามันยังพันกันนะไม่พันกันแบบพี่ออมเล็ตได้ไหมอ่ะ
เออพี่อะไรทำได้ไงอ่ะ
นี่อ่ะแม่อูแจกพี่ออมเล็ตไปก่อนดีกว่า
ขอลองของลอง
นี่นี่นะ
มีสีเลือกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะออมเล็ตมีแค่อันเดียวค่ะมีแค่อันเดียวนะนี่แจกนะ
โอ้ ออมเล็ตไม่เอาเรื่องมากไม่เป็นไร
อ่าออมเล็ตไม่เอา
ไม่อยากได้สีนี้อ่ะ
เอออดแล้วงั้นก็ให้เฌอเบ็ทไปแล้วกัน
ไม่เลย
อดแล้ว พ่อเอ็มทำไงดีอ่ะกับคนงองแงแบบเนี้ยพ่อเอ็ม
แค่เลือกสียังเลือกมากเลย
ไม่เอาแม่อูอยากให้น้องเฌอเบ็ทเอาไหม
ไม่เอาดูของจริงไม่เอาดูของจริง
สีชมพูนะ
ของจริงเขาต้องมีท่าดูนะ
อ่ะดูท่าด้วยดูท่าด้วย นี่นะ ท่าอะไรพ่อเอ็ม
นี่
พ่อเอ็มไปผัดกะเพราก่อนไหมแบบเนี้ย
นี่อย่างงี้
ง่ายกว่าใช่ไหม ไม่เอาดูน้องเฌอเบ็ท ได้ไหมลูก
ได้ได้ให้รางวัลอันนี้ถือว่าได้
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะออมเล็ตอยากได้สีอะไรคะแม่อูมีสามสีเลยนะอ่ะพ่อเอ็มดูให้หน่อยแม่อูเอาแหวนแคร์แบร์มาแจกเด็กๆนะ
โอ้
ดูนะมีมีสีอะไรบ้างพ่อเอ็ม
ของรางวัล มีส
เอาให้กล้องดูหน่อยค่ะตั้งตั้งหน่อย
ี นี่
นี่ทำงี้ค่ะพ่อเอ็ม นี่นะแคร์แบร์นะมีสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะพ่อเอ็มแกะให้ดูหน่อยว่ามันข้างในมัน
ใครจะเอาสีอะไร
ออมเล็ตเอาสีนี้
เดี๋ยวไม่ได้ให้ค่ะลูกให้เลือกไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้พ่อเอ็มเขาแกะให้ดู
เอาเลือก อ่านั้นเป็นสีอ่าเดี๋ยวจะแกะสีชมพูให้น้องเชเบตก่อนนะ
แกะสีชมพูให้น้องเฌอเบ็ทดูนะ แต่น้องเฌอเบ็ทมีข้อแม้ต้องทำให้ได้นะ อ่ะใส่แหวนไว้ใส่แหวนพ่อเอ็มไว้ เออออมเล็ตสีอะไรออมเล็ตสีอะไร
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าอ่ะใส่มือพ่อเอ็มไว้นะอ่ะหัดเล่นไปค่ะถ้าใครทำไม่ได้อดนะเดี๋ยวให้พ่อเอ็มกินแทนอ่ะ
มามาไม่
นี่นะ
ไม่เจอหนูเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
เอามาโยมาโยมาโยมา ไม่เจอหนูเลยเจ็บมามาไม่รู้หนู
อะไร อ่าดูดูอยู่ค่ะอันนี้เรามาดูน้องเฌอเบ็ทกันนะอ่ะได้ไหมอ้าวอ้าว
ได้อยู่เนี่ย
ยกตัว
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเกิดเป็น
ยกตัว
ตัวโยกด้วย
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
เออได้แล้ว
อุ้ย
แต่ไม่ค่อยยาวหน่อยนะ
อุ้ย แรงๆหน่อยได้ไหมลูกแรงๆหน่อยแรงๆแรงกว่านี้ค่ะ ตะคริวกินแน่เลยพ่อเอ็ม
ดูออมเล็ตดีเก่งอ่ะ
ให้เยอยู่กับไม่ได้
พ่อเอ็ม
ออมเล็ตเก่งอ่ะ
ออมเล็ตเก่งแล้วแม่อูสอนทีเดียวก็ได้แล้ว
ออมเล็ตต้องโยกขาด้วย
แต่แม่อู
โยกขาข้าง
สนใจแคร์แบร์สามตัวนี้มากกว่าพ่อเอ็ม
มามาก็ก็อยู่คำดีอยู่คำ
หอม
อยากกินของลูกนะอ่ะ
ไม่ได้ มามาก็อยู่คำดีอยู่คำไม่ได้
อ่ะแล้วหนูทำไม่ได้หนูก็อดกินแคร์แบร์
แม่แม่
มามา
แม่ดูทำไม
ทำไมอ่ะเอาเร็วๆทำแรงๆอ่ะยืนไปใช้ เจเวตไปแข่งไปลูก
ไม่เป็นไรไม่ต้องถ่ายต้อง
อ่าไม่ต้องถ่ายไม่ต้องเอานะ ก็มาสิคะมา มาทำ
เดี๋ยวก็โดน
วัก
ไม่ทำป้าทำเองมาทำมา
แม่อูแม่อู
อ่ะ
เก่งมาก
ออมเล็ตเก่งแล้วนะตอนนี้ดูเฌอเบ็ทดีกว่าโฟกัสที่เฌอเบ็ทดีกว่า
ยังยัง
ดูพ่อเอ็มนิ้วงักงักละ
นี่ คืนนี้ตะคริวกินแน่นอนพ่อสามคนพ่อลูก
ยัง
โอ้ยสงสารแคร์แบร์เร็วๆออมเล็ตได้แล้วออมเล็ตเลือกไปก่อนเร็วลูก
เสร็จก็ยังอ่ะ
ออมเล็ต
เห็นแล้ว
ให้ออมเล็ตเลือกดีกว่า
โอ้เสร็จก็ยังอ่ะ
ออมเล็ตได้สีอะไรมา
ไม่ดูหนู
อ๋อยังไม่เหรอ
ดูอยู่อ่ะออมเล็ตเป็นไงรสชาติเป็นไง
เฮ้ย เอาเลยอมปากปากมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วเป็นไงรสชาติเป็น
เสร็จก็ยัง เสร็จเสร็จก็ยังอ่ะ
มาไม่ดูหนู
นี่
ดูอยู่อ่ะ
เอาเอาแจกแจกให้เถอะ
อ่ะ ออมเล็ต
แจกให้เถอะ
ออมเล็ตชิมเร็วๆอะไร
โอ้ยไม่ดูหนู
ก็หนูยืนเนี่ยยืน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เพื่อที่โรงเรียนออมเล็ตก็เคยมีนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเทวทำเร็ว อ่ะให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง
ไอ้
ยืนไม่ไหว เอาเร็วเร็ว
โอ้มาว่าอ๋อ
เร็วๆค่ะลูกเร็วเราจะปิดคลิปแล้วนะ
อ๋อไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราจะ
โอ้ยอย่างหนึ่งอีกทั้งตัวแล้วอ่ะ ผมหลังหลังหลังอะไรแล้ว
เอาไปเถอะรีบๆไปเถอะแล้วอีกตัวละของใครอ่ะพ่อเอ็ม
อ๋อ เอาแม่เอาไปแล้วก็
แต่มันน่ารักมากเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
นะ
อ๋องึงอีกแล้ว
พี่ออมเล็ตได้ไปนะเฌอเบ็ท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้ยาเวทนะคะขยับคลิปนี้ขอยอม
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนอย่าลืมคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะจุ๊บ
บ๊ายบาย
อืมน่ารักบ๊ายบายค่ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมสรุปอร่อยไหม
นี่อร่อย
มีแต่อมยิ้มไม่เอา
อร่อยอ่ะ เออหวานจังเลย